สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Ketawdee Changnam
ดิฉันนางสาวรัชดาพรเจริญ
ดิฉันนางสาวเปริกายุงกีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาอธิบายเรื่องการดำรงชีวิตของพืชค่ะ
ไปดูกันเลย
1. การสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นกระบวนการสำคัญที่ทำให้พืชใช้สารอาหารและพลังงานเพื่อการดำรงชีวิต โดยใช้แสงอาทิตย์เป็นพลังงานในการเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์และทำให้น้ำกลายเป็นน้ำตาลกลูโคสและก๊าซออกซิเจนค่ะ
2. การที่พืชสังเคราะห์ด้วยแสง ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งเป็นกระบวนการที่พืชใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำให้กลายเป็นอาหารในรูปของคาร์โบไฮเดรตค่ะ
3. ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโต เช่น แสง อุณหภูมิ น้ำ อากาศ ธาตุอาหาร และดิน และปัจจัยภายใน เช่น สารพันธุกรรม และฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโต
4. การตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืช มีทั้งแบบที่ขึ้นอยู่กับทิศทางของสิ่งเร้า เช่น รากพืชที่เจริญเข้าหาแรงโน้มถ่วงและยอดพืชที่เจริญเข้าหาแสง
และแบบที่ไม่ขึ้นอยู่กับทิศทาง เช่น การหุบของใบในใบรับเมื่อถูกสัมผัสค่ะ
สำหรับวันนี้พวก
เราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ